สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมEP นี้ก็เป็น EP ที่ 202 แล้วนะพี่นะมีพระบ้านมาแบ่งปัน 1 ชุดเหมือนเดิมเลยครับผมองค์ละ 150 บาทครับผมพร้อมส่งทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะแต่ถ้าพี่ๆได้รับ 2 องค์ก็ลดเหลือ 200 บาทเหมือนเดิมเลยครับผมส่วนช่องทางการติดต่อเราเอาเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ก็จะเป็น POPCORN 2533นะพี่นะหรือว่าจะแอดเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้ง2ช่องทางเลยวันนี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรายการที่1เลยครับผม รายการที่1ก็จะเป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเขียนนะครับผมนี่ เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเขียนครับผมรายการที่1ครับผม นี่ ปี 2555 นะครับผมนี่รูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจตรงไหนชอบใจตรงไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขไปกับผมได้เลยครับผม2องค์200 บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่ครับ เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเขียนครับผมรายการที่1นี่ครับองค์นี้รายการที่1นะครับผม ต่อไปเป็นเหรียญพระพุทธบาทเขาบางทรายชลบุรีครับผมรายการที่2นี่ครับ เป็นเหรียญพระพุทธบาทเขาบางทรายรายการที่2นะครับผม นะครับองค์นี้รายการที่2ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อทบรายการที่3ครับผม เหรียญหลวงพ่อทบออกวัดช้างเผือก นะครับ เหรียญนี้รายการที่3นะครับผมนี่ปี19นะ นี่ครับออกวัดช้างเผือก นะครับองค์นี้รายการที่3ต่อไปเป็นพระสมเด็จ องค์นี้จะเป็นพิมพ์คะแนนนะพี่นะ เป็นพิมพ์คะแนนเป็นทาง วัดพระพุทธบาทสระบุรีนะครับผมองค์นี้นะครับเรียมวินเทจเก่าๆมาเลย นี่ครับ นี่ เป็นพระสมเด็จเป็นพิมพ์คะแนนครับผมนี่ ส่องใกล้ๆอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะแต่เป็นของวัด พระพุทธบาทนะ จังหวัดสระบุรีผมเลี่ยมวินเทจเก่าๆแบบนี้มาเลยนะครับผม องค์นี้หมายเลข4นะครับผมนี่หมายเลข4ต่อไปเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรหมายเลข5ครับผม เหรียญกรมหลวงชุมพร นะครับ นี่หมายเลข5นะเป็นข้างหลังเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับผม นี่เหรียญนี้ผมจะเทียบกับเหรียญอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ เพราะว่าปกติจะเจอแต่เหรียญใหญ่อันนี้จะเหรียญไม่ใหญ่นะเนี่ย จะเท่าประมาณเหรียญหลวงพ่อคูณ นี่ครับองค์นี้หมายเลข5ครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข6เป็นเหรียญเชียงใหม่นะผมเห็นสวยดีครับผมเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญเชียงใหม่นะเชียงใหม่เกมนะ เชียงใหม่ซีเกมนี่ครับ ผมเห็นเหรียญเขาสวยดีนะ นี่ครับ เนี่ย เหรียญนี้หมายเลข6นะครับผม นี่ครับ หมายเลข6ครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นหมายเลข7จะเป็นสมเด็จปกโพนะแต่จะเป็นสองหน้าแบบเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นทางเนื้อ จะเป็นเนื้อชินไหมเขาระเบิดแบบเนี้ยเนี่ย ผมได้มาคือแบบนี้เลยนะ เห็นแปลกดีครับผมเนี่ย เห็นไหมเนื้อเขาจะระเบิดแบบนี้เลย นะครับ องค์นี้หมายเลข7นะครับผมนี่หมายเลข7ต่อไปเป็นพระหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วหมายเลข8ครับผม นี่ครับพระหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว หมายเลข8นะครับผมองค์นี้หมายเลข8ต่อไปเป็นพระพุทธชินราชเนื้อผงครับผมหมายเลข9องค์นี้ก็เลี่ยมวินเทจไป เก่าๆเลยนะนี่ ครับ เป็นชินราชเนื้อผงนะครับผม นี่ หมายเลข9นะครับผม นี่เลี่ยมวินเทจเก่าๆแบบนี้เลยนะนี่ นี่ครับ นะครับองค์นี้หมายเลข9นะครับผมนี่ ต่อไปเป็นหมายเลข10เป็น สมเด็จ น่าจะเป็นไม้งิ้วดำแกะนะครับนี่เห็นไหม ศิลปะแกะชาวบ้านเลยนี่ นี่ครับองค์นี้หมายเลข10นะครับผม นี่ครับ นี่ใครรู้ที่มาจัดไปได้ครับผมนี่พร้อมเลี่ยมพลาสติกเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ไม้เลี่ยมสวยๆมาแบบนี้เลย ดูดิศิลปะ เนี่ย องค์นี้หมายเลข10นะครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข11 11จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ รุ่นบำบัดทุกข์บำรุงสุขปี37นี่ครับ เหรียญนี้หมายเลข11นะครับผม นะครับเป็นปี37นะครับหมายเลข11ต่อไปเป็นหมายเลข12 12จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่ม วัดดอนยายหอมหมายเลข12ครับผม นะครับวัดดอนยายหอม นี่องค์นี้หมายเลข12ต่อไปเป็นหมายเลข13ก็จะเป็นอะไรนะขุนแผนหน้าค่ายหลวงพ่อโหน่งของมาดันนะ นี่ ขุนแผนหน้าค่ายหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมาดัน หมายเลข13นะครับองค์นี้หมายเลข13ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณหมายเลข14ครับผม นะครับเหรียญหลวงพ่อคูณปี17หมายเลข14 นี่ครับองค์นี้หมายเลข14ต่อไปเป็นพระรอดหมายเลข15องค์นี้จะเป็นพระรอดพิมพ์ ใหญ่ไหม นะครับ เนี่ยหมายเลข15นะ นี่องค์นี้อ๋อด้านหลังเขาปิดไม่ได้แกะให้ดูนะพี่นะ นี่องค์นี้หมายเลข15ครับผม ต่อไปเป็นพระกิ่งหมายเลข16พระกิ่งได้มาแบบนี้เลยนะเนี่ยเป็นตลับแบบนี้เลยนะ อันนี้ไม่มีห่วงนะครับเนี่ยผมได้มาแบบนี้นะเขาใส่ไว้แบบนี้เนี่ย นี่ผมจะให้ดูนี่เขาใส่ไว้แบบนี้เลยนะผมให้ได้มาแบบไหนก็ให้ไปแบบนั้นเลย นะครับ นี่ ครับองค์นี้หมายเลข16นะนี่กิ่งดังนะครับแต่ไม่ใช่กรอบของเขานะเนี่ยเหมือนเจ้าของเขาใส่วางไว้เฉยๆนะผมได้มาแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยจะใส่ไม่ได้นะอันนี้ไม่ใช่กรอบของเขาแต่ผมให้ไปแบบนี้เลยนะครับผมเพราะว่าได้มาแบบนี้ นะครับองค์นี้หมายเลข16ต่อไปเป็นหมายเลข17ก็จะเป็นปิดตาวัดโคนอนครับผม ปิดตาเนื้อตะกั่ววัดโคนอนหมายเลข17นะครับ นี่ปิดตาเนื้อตะกั่ววัดโคนอนหมายเลข17ต่อไปเป็นหมายเลข18 18จะเป็น สมเด็จพิมพ์รัศมีหลวงพ่อกวยครับผม นี่ หมายเลข18นะครับ นี่ สมเด็จ พิมพ์รัศมีหลวงพ่อกวยครับผมหมายเลข18ต่อไปเป็นหมายเลข19ก็จะเป็น อะไรนะพระเชตุพน นะครับ พระเชตุพนหมายเลข19นะครับองค์นี้หมายเลข19ต่อไปเป็นขุนแผนหมายเลขที่20ครับผมเป็นขุนแผนแร่เหล็กน้ำพีนะครับไหน หมายเลขที่20ครับผม ขุนแผนแร่เหล็กน้ำพี นี่ครับ นี่นะนี่ แร่เหล็กน้ำพีหมายเลขที่20ครับผมพร้อมเลี่ยมมาแบบนี้แล้ว ต่อไปเป็นหมายเลขที่21 21นี่จะเป็นอะไรนะเขาเรียก พระร่วงพิมพ์ประธานพรไหม นี่ครับ เนี่ยผมได้มาแบบนี้นะ ลองพิจารณาดูก่อนครับผมนี่ นะครับองค์นี้หมายเลข11ครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข12วันนี้ได้ปู่แสนมาเยอะเลยครับผมได้มาหลายกล่องอยู่อันนี้จะเป็น เสือคาบดาบครับผมรุ่นเสือคาบดาบหลวงปู่แสนนะหมายเลขที่22นะครับ เป็นรุ่นเสือคาบดาบหลวงปู่แสน นะครับหมายเลขที่22ครับผม นะครับ เป็นปี2562นะครับผม เลขโค้ด47อะไร ไม่แน่ใจว่า47อะไรนะให้นะ เนี่ย นะครับ เหรียญสวยครับผมหายากนะพี่นะเหรียญเสือครับดาบครับผมหลวงปู่แสนหมายเลขที่22นะครับผม ต่อไปเป็นพระร่วงกวาดลานหมายเลขที่23นี่ พระร่วงกวาดลาน นะครับ หมายเลขที่23นี่ครับหมายเลขที่23ต่อไปเป็นหลวงปู่บุญมาหมายเลขที่24รุ่นรวยพันล้านครับผมนี่รุ่นรวยพันล้าน หมายเลขที่24นะครับผม นี่ครับ รุ่นรวยพันล้านหมายเลขที่24เลขโค้ด10นะครับผม นี่เนื้อชนวนนะครับผมนี่ดอกช้างไว้ เนื้อชนวนครับผมองค์นี้ชนวนมวลสารนะครับหมายเลขที่24นะครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่25ก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อแตกลายงาวัดระฆังโฆสิตารามครับผม นี่ หมายเลข25นะครับผม นี่ สมเด็จเนื้อแตกลายงาวัดระฆังโฆสิตารามครับผม นี่ ครับ นี่องค์นี้หมายเลขที่25นะครับผม ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลขที่26ครับผม หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน หลังยัน วัดห้วยมงคลนะครับผมนี่ นะครับองค์นี้หมายเลขที่26นะครับ หลังยันนี่ วัดห้วยมงคลครับผมองค์นี้ นะครับหมายเลขที่26ครับผม ต่อไปเป็นเต่าหลวงปู่แสนรุ่นแสนสามรวยครับผมนี่หมายเลขที่27นะครับเต่าหลวงปู่แสนนะครับ นี่ครับ เต่าหลวงปู่แสนปี2562นะครับผม รุ่นแสนสามรวยนะพี่นะนี่ จังหวัดศรีสะเกษครับผม นะครับองค์นี้หมายเลขที่27ครับผม ต่อไปเป็นหลวงปู่แสนครับผมหมายเลขที่28นะ หลวงปู่แสนรุ่นแสนเรียกทรัพย์นี่ลงยาลายธงชาติเลยนะครับองค์นี้หมายเลขที่28นะครับ ลงยาลายธงชาติเลย นี่ เลขโค้ด15นะครับผมนี่ เป็นปี25661เนี่ย นะครับ องค์นี้ลงยาลายธงชาติสวยๆเลยหมายเลขที่28เหรียญหลวงปู่แสนนะครับผม นะครับต่อไปเป็นหมายเลขที่29เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยครับผมนี่7เป็น เนื่องในวาระสมโภช700ปีเชียงใหม่นะครับผม มากล่องก็ไม่ดีสวยๆเลย องค์นี้หมายเลขที่29นะครับผม เอาไม่ออกซะแล้ว แป๊บนึงนะพี่นะ นี่ครับผมนี่ ครูบาศรีวิชัยนะครับผมนี่ครับองค์นี้หมายเลขที่29นะครับผม นี่ สมโภช700ปีเมืองเชียงใหม่นะครับผม นี่ครับเหรียญนี้รายการที่29ครับผม นี่ครับต่อไปเป็นรายการสุดท้ายผมรายการที่30ก็จะเป็น หลวงพ่อแพรนะรุ่นมหาเศรษฐีมีไปเป็นกล่องยาวแบบนี้เลยนะมี3องค์นะครับผมนี่ มี3องค์นะ นี่เป็นชุดหลวงพ่อแพรนะครับผม นี่องค์นี้รายการที่30นะครับผมนี่ นะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ นะครับ มีไปทั้งหมด3องค์เลยนะ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ ตอนนี้ปิดตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับด้านหลัง นี่ครับ นี่ครับในองค์นี้รายการที่30นะครับผม นี่ครับนี่รายการที่30นี่แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ